สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รุ่นแห่ลำเพื่อนเตยเสด็จสปูสุคนครับ อะไรครับ เออสอเอิ่นโตด้วนมานะ
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
อะไรครับ
จะเห็นยังบ่
หึ
จะเห็นยังว่าจะมาสู่
เห็นนี่ยังบ่
ยังไม่รู้เรื่อง
ไม่หนูอยากรู้ว่าเจ้าเห็นนี่ยังบ่
เห็นอะไรแปลกๆไหม
เห็นอะไรไหม
ในกำพงกำแพงอะไรเห็นไหมอะไรไหมแปลกๆไหมเห็นนะครูปอ มานี่ด่วนๆเลย
ด่วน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 
คืออะไรอ่ะ
ในกำแพงนะอะไรเห็นอะไรแปลกๆไหมกำแพงเนี่ยเห็นอะไรแปลกๆไหม
แล้วแล้ว ปอใส่วิ่งมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เห็นอะไรแปลกๆไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอก เนี่ยในกำพงกำแพงเห็นอะไรแปลกๆไหม
แล้ว เด็กๆเรียกเรียกเรียก
อะไรคะน้ำเพลิน น้ำเพลินอะไรอ่ะ
แพนงง
น้ำเพนงง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหมันทองมานี่
เอา
<laughs> ลำแพนชี้ให้ดูอะไร
ลำแพน ลำแพนอันนั้นหมานทองลำแพน
มหัศจรรย์มากเลยว่าเห็นอะไรกันไหม
คุณปอเห็นอะไรไหม ไม่ในกำแพงอะไรเห็นอะไรไหม
ผมก็ยังไม่รู้เรื่องครับผมก็ยังงงๆอยู่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นอะไรไหม
ไหน
อะไรครับ
เจ้าเห็นช้างสองตัวบ่
เห็นสั่งมา
ไหนสาวอ๋อนั่นสิ
เอ้
เห็นช้างสองตัวไหม
ย
ใส่
ขนลุกไหมช้างสองตัวยืนอยู่ตรงหลังบ้านเรา
อ๋อเห็นแล้ว
ไหนอ๋ออ๋อแล้วเห็นไหม
เออ
เออน่ะ
ชัดไหมล่ะ
อ
ชัดไหมื
มอ่ะซูมกัน
มี มีรูปหัวใจตรงกลางด้วย
นี่ไง
ซูมกัน
ถ้าถ้าถ้าใส่ในกล้องอาจจะมองเห็นเห็นชัด
น่ะ นั่น ช้างสองตัวเอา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 ง่าส้นกัน
อ๋อ
เห็นมันไหนไปตีเลขไปตีเลข
ชัดมาก เนี่ยตรงเนี้ยคือแบบ
คูปอมันติดแล้วป่ะ
ตรงหัวเขาเนาะนี่ตรงหัวเขาเอา
ติดไหม
ติดเลย
<laughs> เนี่ยตรงเนี้ยคือหัวเขา
ติดติดหรือยังตายไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วนี่
เจ็ดวันแล้ว
อืม
มันไม่ตายแล้ว
พี่แต่หามาปลูกอีก
นี่ แล้วเขามีจูจูบกันแล้วก็มีหัวใจด้วย
ไม่ปลูกอยู่
อ๋อ
แหม ดูดิแล้วเป็นดูง่วงดิอุ้ยขนลุกดูง่วงดูอันอันตรงอันนี้ค่ะ
สงสัยสงสัยไอ้ด้านขวาจะเป็นตัวผู้ไอ้ไอ้นี่จะเป็นตัวเมีย
แม่นวะค่ะ พุ่นน่ะ
นี่
พุ่นน่ะ รู้อีกว่าตัวผู้ตัวเมียอีกเด้
เฮ้ยได้มีหัวใจน้ำเด้
แล้วกำลังท้องด้วยไหมเพราะว่ามีอ้วนๆอยู่ตรงนี้
น่าจะอันนี้อันนี้น่าจะน่าน่าจะนั่งอยู่
อืมพุ่นน่ะ
ด้านซ้ายน่าจะนั่งอยู่
โอ้ยขนลุกเลยค่ะแบบ
เออคือคือคือเดี๋ยววะ
ก็น่าเชื่อเนาะ
เหมือนกันมาก
ไม่น่าเชื่อนะ
หนูขับรถเข้ามาหนูไม่ได้มาดูตรงนี้เลยอาจารย์
ครับ
หนูขับรถเข้ามาจาก
จะ ทำไมซอถึงเห็นเอา
ขับมาตรงนู้นจะเห็นมาก
อ
ใช่ไหม
เบาเร็วขนืลุก
ม
เห็นชัดเลยใช่ไหม
เจ้าต้องลองขับรถไปนี่มันไกลมากเลยนะหนูขับรถเข้าบ้านมา
ใช่ใช่
หนูมองมาอุ้ย เหมือนช้างมากเลยเลยจอดรถเลย
นั้นน้อยอ่ะ นี่ดูไกลๆมาก็แค่เห็นช้างก็หันไปเลยก็เป็นช้างเลยเห็นไหม
ต้องต้องต้องเอาโทรศัพท์นี่นี่นี่ผู้ปอ
ใช่ใช่ใช่เขาชัดมาก
ผมก็บ่เห็นเลย
ต้องเอาเนี่ย
ขนลุกเลย
เนี่ยเห็นไหม
เด็กๆเด็ก
เดินมาแบบช้างอยู่ในหันไปเอาเห็นอีหลีเห็นไหมน่ะ
ใช่เด็กๆห้ามเอาใส่ผมกันเด้อ
เห็นไหมนี่
ช้างสองตัวมีรูปหัวใจพร้อมนั่นน่ะ
เล่นเฉยๆนะ ไม่ใส่นะคะโอเค
น้อย
อืมผมคือบ่เห็นว่ะ
โศกโศกที่เขา
ผมย่างไกลไปไกลมาซุมือไปกระท่อมไปหน้าซุมือก็บ่เห็นแม่พี่น้อง
บ่เห็นไม่มีใครเห็น
ใช่แต่ว่าหนูขับรถมาไกลๆ
สอดคือเบิ่งออกว่ะ
ถ้าคนไม่มีดวงนี่จะไม่เห็นว่าขนลุก
มันจะมองเห็น
นี่ไหม ต้องมีเขาเรียกอะไรวะสายสายมูด้วยไหม
คนไม่มีดวง
เกี่ยวไหม
สายมู คเนศไง
เออ
โอ
เรามี
ใช่
้
ศาลพิฆเนศ
ใช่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 
ขนลุก
ไง
วันนี้วันพระด้วยนะซอ
ก็เลย อุ้ย
วันพระด้วยนะนี่
วันพระและวันพฤหัสด้วยเพราะว่าวันพฤหัสหนูจะไหว้
วันพระนะวันเนี้ย ใช่วันพฤหัสด้วย วันครูด้วยเฮ้ย
อุ้ยขนลุก
สายมูไงพิฆเนศไง
พี่คเนตมีหัวใจเดินนั่น
ขนมาอุ้ย
มันมา มาแล้ว
ขนลุกเลย
นั่นอะไรคะ นั่นทายค่ะ
เอาแบบ
ของบนาเสือกับตรงเสือด้วยครับ
เอาโชคใหญ่มาให้เพราะ
แล้วเราส่ง
อืม
ใคร
ว่า
ไงไม่ให้
เดินมาเห็นก็ก็คิดว่าเป็นช้างนั่นเห็นไหม
เพราะว่าช้างสองตัว
แต่ถ้าดูเผินๆไม่รู้ ไม่รู้ถ้าไม่ไม่ดู
ไม่รู้ไม่รู้ขนาดผมผมเดินผ่านไปมาทุกวันผมยังไม่รู้เลย
ถ้ามองมาก็ไม่มีใครรู้เนาะถ้าไม่บอกเนาะเรามองมาแต่ว่ายุพูนเนี่ยมองมานี่หนูจนได้จอดรถเลยได้ค่ะยุนายุนาทางเข่าเลยได้ค่ะ
ใช่ เออ น่ะเห็นเห็นไหมคน
คือ ไม่แล้วก็แปลกคือขับมาทุกมือหนูก็ขับแบบทุกมือ
คนอื่นไม่เห็นนะ
หนูกับทางเข่า
อืม
ซอเห็น แล้วก็วันนี้วันพระ
แล้ววันนี้คือ
อืม
ใช่
วันพฤหัสด้วย
แล้ววันนี้คือคือหนูก็ขับรถไปทุกมือเนาะแต่ว่าวันเนี้ยมองมาแล้วเห็นเลย
เออ
อืม
เพื่อนให้เห็น
เฮ้ยขนลุกอะ
มือแรงบ่ายบอกมือแรงนี่
วายวายทุกวันพฤหัส
ไปเด้อ
อืม
คอยจะได้เมื่อนอนก่อนแล้วเนาะ
ใช่
ว่าเด้อ
มาเตรียมได้
ตกตกลงครูปอเห็นอยู่ใช่ไหมครับ
นี่ไง เห็นแล้ว แกบอกว่าช้างก็หันไปดูก็เจอเลย
อืม
เออ
อืม
นั่นแน่
ช้างสองตัวเข้ามาที่อาณาจักรสาวน้อยให้โชค
เออ
ที่แรกผมช่างผมเลี้ยวออกไปข้างนอกผมเดียวกัน
ช้างสองตัวอยู่หลัง
ช่างอยู่ใจ
แม่นบอก
อยู่หลังวันนี้
มีรูปหัวใจตรงกลางด้วย
ครับ
สายมูด้วยพิคเนตเนี่ย
อืม
เอาขอบคุณครับพี่น้องอันนี้เป็นอ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เออดูดิ จริงจริงจริงใช่ใช่ใช่
ผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผมอัน
แม่นครับพี่น้อง
เหมือน
นี้ของจริง
แต่มันก็
ใช่
ของแท้
แปลกเนาะ
เหมือนที่อาจารย์โอพูดนั่นแหละว่าไอ้ตัวข้างซ้ายน่ะ
อืม
ตัวข้างซ้ายเพื่อนน่ะอาจจะเป็นตัวผู้หญิงไง
อืม
ครับ
ตัวผู้เอ้ยตัวเมีย
ผมซูมเบิ่งใหม่กัน
แต่กินใส่กันแล้ว
ว้า <laughs> เออเล่นกันแบบนี้แหละ
ได้ได้เลย เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เออเล่นเล่นกัน เล่นเล่นกันนะคะอุ้ย
แต่ว่าทุเรียนทุเรียนไม่ตายแล้ว
ทุเรียนติดแล้วเนาะ
มื้ออื่นอันมากๆซื้อมังเงาะไม่ได้จะเงาะสามทุเรียนไอ้เงาะสามลำไอ้ลำไยสาม
จะตาย จะตายได้ไง เท่าเงาะบอกบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวข้อผมขาด ผมต้องรักษาเต็มที่เท่าเงาะตื่นแต่เช้า
เราต้องขุดหลุมไว้รอ
เดี๋ยวจะ
ว่ามืออื่นเจ้าสิยากบ่
บอมือหลังก็ได้
เออมืออันศุกร์อีกศุกร์หนึ่ง
สุกมันสุกมันสุก
วันศุกร์อีกศุกร์หนึ่ง
สุกอีกสุกหนึ่งพอดี
อาจารย์จ้างมานี่
มาเด็กๆมา
ฮะ
จ้างมานี่
จ้างยัง
แนวงั้นไหม
งานยัง
งั้นงั้นมันเกิด
บ่จำเป็นต้องงานได้วันเกิดข่อย
<laughs> เอาเล่นแม่ว่าแต่อาจารย์เอ้ยปากผมมาให้เสมอ
จัดแม่มืออื่นจัดลงปองเปงมาลงปองเปง
จัดจัดที่เขาจัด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 แน่นอน
มาเร็วมาเร็วลูกมา มาเด็กๆมาก่อน มา
มือหนูหายหายไปไหน เฮ้ย มือลำเพลินหาย
เฮ้ย
เอ้า
มือลำเพินหายไปไหนแล้ว
ไง
ว้า เอา
เอาอยากเรียนด้วยกัน
คือพากันยกขึ้นผู้จังสี่ยาย
นะแน่
ลำแพงกับจังสี่เด้ตอนนั้นเราเรายกขึ้นกะกะให้เราอยู่เด้
ไหน ไหนกี่นิ้วกี่นิ้วมือยกขึ้นมาสิกี่นิ้ว
อ่ะยกขึ้นมา
กี่นิ้ว
โอ้ยมันปิวป้าป้าป้าเด็กๆมา
อืม
เมื่อคืนว่ามันสิติดเลยเพราะขนาดปลูกว่า
ปลูกเล่นๆ
รู้ไหมว่าดินตรงนี้เขาเอามาจากที่อื่น มันเป็นดินโพนมันเลยติด ถ้าเป็นดินทุ่งนาเนี่ยจ้างก็ไม่ติดดินเหลวๆดินดำๆจ้างก็บ่
ไม่ติดหรอก
อ่า
ติดอันนี้เขาค้นมาแต่หม่องอื่นด้วยนี่ดินนี่ค้น
ครับ
แล้วเราเอาดินหินมาใส่เขาด้วยแกล้งเขาไง
มาถม ใช่ใช่ มันเป็นดินโพนไงมันเลยติด แรกสิปลูก
หือหือ หือหือไปไหนอ่ะ
เงาะสามต้นลำไยไปข้างหน้า
ไปไหนอ่ะ
นี่บอก
ทุเรียนอีกสองต้นพอดีนี่ น่ะทุเรียนอีกสองต้น
ทุเรียนพอแล้ว เพราะว่าเอาเงาะกับลำไย
อ่า ซ้อ
ลำไยเงาะ
มะพร้าวน้ำหอมเตี้ย
โอ้บ่บ่คือดอก
ไม่ไม่ไม่ปลูก
บ่ปลูก
ไม่ปลูกอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่นิยมใช่ไหม
เอาแค่ลำไยกับเงาะก็พอ
ไม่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 
มาแม่ มาแม่
เอามาแม่เด็กๆมีเงาะมีลำไย
ไม่หายไปแล้ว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 มาแล้วมาแล้วมา
เอาแค่นี้ตัว ที่
แมน
แล้วมาแล้ว
เอามา ความจะค่อยได้กินเนาะเงาะลำไย
แมน
ได้กินเยอะๆมาแล้วเด็กๆ
รอลำแพนด้วย มามามาโอ้ยหนักเกือบ อ้า โอ้ยยางแข็งเดี๋ยววะ อุ้ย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  จุตะจุตะจุตะ
ตุ๊ตาตำตา
<laughs>
ตุตะตุเกิบไงแล้วซ่อนเกิบไหม
หนัก หนักเกือบได้เลยเนี่ย
เกิบคนละขางได้เดี๋ยวนี้
<laughs> หนักเกือบข้างไส้ได้เลยเนี่ย
แม่ก็บ่เอาได้เดี๋ยวนี้แม่ก็บ่เอาได้เดี๋ยวนี้ ระวังตะปูนะลูก
เออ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 ระวังระวังระวัง
ระวังตะปูตะปูตะปู
ขอบคุณค่ะอุ้ย
โอ้นั่นนั่นน่ะ
นานน่ะ
เราก็จะสุดคำไป
น่าเอ็นดูจังไปขอบคุณค่ะด้วย
ขึ้นรถ ไป
คุณน่ะ
โลหัก
เออ
โอ้ยเขียนเองเป็นอะไรนะ
สนุกไหม มาดูช้าง
สนุกไหม
เห็นจริงๆเลยขับมาแล้วแบบ
โอ้ยเห็นของจริง
มีช้างเข้ามาในในโดมสองตัว
บายบายกัน บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายแล้วแพน อืม
ช้างช้างสองตัวช้างสีเขียว สีเขียวเด้สองตัว
ผมก็เลยยืนกำลังยืนขึ้นหัวขวาอยู่นี่ <laughs> อาจารย์แล้วไปก่อนแล้ว อืมเอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่พี่เกเด็กครับ